สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับ หลังจากเมื่อกลางสัปดาห์วันที่ 26 เมษายนนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราลงสนามในโปรแกรม ACL FC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดที่ 5 และก็สามารถเอาชนะสโมสรบริสเบนจากออสเตรเลียไปได้แบบถล่มทลาย 3-0 นะครับและนั่นก็คือการการันตีการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของสโมสรกิเลนผยองของเราในถ้วยใหญ่สุดของเอเชียอย่าง AFC Champions League นะครับถึงแม้ว่าจะเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก1นัดในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกไปเยือนคาชิมะเอตเลอร์ที่คาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมที่เมืองไอบารากินะครับเพื่อตัดสินกันว่าใครจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม E นะครับแต่ผลงานที่ผ่านมา 5 นัดของสโมสรกิเลนผยองของเราที่เก็บได้ 11 คะแนนเนี่ยก็เป็นการการันตีการผ่านเข้าไปเล่นในประวัติศาสตร์ของสโมสรของเราแล้วล่ะครับ ก็ต้องชื่นชมผลงานของสตาฟโค้ชและก็นักเตะกิเลนผยองของเรานะครับว่าทำผลงานในถ้วยใหญ่สุดของเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับแต่ว่าก็ต้องไปแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม E กันในวันที่ 10 เดือนหน้านะครับเพราะว่าจะมีผลนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับที่สโมสรกิเลนผยองของเราจะต้องไปเยือนไม่ว่าจะเป็นกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ซูวองบลูวิงหรือว่าคาชิมะฟรอนทาเล่ตอนนี้ทางกลุ่ม G ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอล ACL ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณผู้ชมครับนอกจากผลงานของสโมสรกิเลนผยองของเราในถ้วย AFC Champions League จะยอดเยี่ยมแล้วนั้นนะครับผลงานในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกของสโมสรกิเลนผยองของเราก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันก่อนหน้านี้นะครับสัปดาห์ที่ 10 สโมสรกิเลนผยองของเรานำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกอยู่นะครับถึงแม้ว่าวันเสาร์สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะสามารถขยับขึ้นไปนำจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกชั่วคราวได้ก็ตามทีแต่ว่าวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมานะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็มีโอกาสที่จะคว้า 3 คะแนนเพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิด SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุพรรณบุรี FC นะครับ แหม่ก็ต้องบอกว่าสโมสรกิเลนผยองของเรามีเวลาพักค่อนข้างน้อยมากๆเลยล่ะครับพักเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นจากฟุตบอล AFC Champions League ก็ต้องมาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกซึ่งคู่ต่อสู้อย่างสุพรรณบุรี FC เนี่ยเขาได้พักมาถึง 7 วันเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของความสดของสภาพร่างกายสุพรรณบุรี FC ได้เปรียบมากๆเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ผ่านมาเราก็เลยจะเห็นว่าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานมีการ rotation นักเตะ 5-6 ตำแหน่งด้วยกันให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามได้มีโอกาสสัมผัสเกมไทยลีก และใช้สภาพความสดของร่างกายในการบดเจอกับทีมสุพรรณบุรี FC นะครับเดี๋ยวในช่วงไฮไลท์นะฮะแอดมินจะบอกว่าสโมสรกิเลนผยองของเรามีการ rotation นักเตะคนไหนบ้าง แต่ตอนนี้มาดูภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราที่เดินทางเข้าสู่สนาม SCG Stadium ที่ผ่านมานะครับแม่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ แต่ว่ากองเชียร์กิเลนผยองของเราเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ด เต็มความจุ SCG Stadium เลยนะครับ 12,000 กับ 13,000 คนนะครับ ดูภาพบรรยากาศสิครับ โอ้โห สีแดงพลึบเลยล่ะครับ เพราะว่านักเตะกิเลนผยองของเราได้กำลังใจที่ดีแบบนี้จากกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ นั่นคือปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้ผลงานของสโมสรกิเลนผยองของเราดีต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ในวันที่นักเตะล้า ในวันที่นักเตะของเราเหนื่อยนะฮะ เสียงเชียร์ของคุณกำลังใจของคุณเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่แหละครับ จะทำให้นักเตะกิเลนผยองของเรามีแรงผลักดัน และก็สามารถคว้าผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาในแต่ละนัดให้ได้นั่นเองนะครับ พี่อุ้มเทียทรบุญมาทันแวะแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับ นี่คือสิ่งเล็กๆนะครับที่แฟนคลับกิเลนผยองของเรามอบให้สโมสรกิเลนผยองนะฮะแต่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับกำลังใจของนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าสโมสรบางสโมสรนะครับกองเชียร์ไม่เยอะนะครับ 1,000-2,000 คนเท่านั้นและผลงานของทีมเขาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วกองเชียร์เนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญและเป็นตัวชี้ชะตาความสำเร็จของแต่ละสโมสรนั้นๆนั่นเองนะครับ
คนสุดท้ายนะ
พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ครับแวะแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา นี่ครับพี่น้อยตากล้องประจำสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็พยายามจะเก็บภาพของแฟนคลับกิเลนผยองของเราให้ครบทุกๆคนนะครับ เนี่ยมารอรับนักเตะกิเลนผยองอย่างหนาแน่นเลยล่ะครับ นี่ก็เป็นกองเชียร์ขาประจำของสโมสรกิเลนผยองของเรามากันทั้งครอบครัวเลยแหม่ลำพังคนเดียวนี่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนี่มาตั้ง 7 8 9 คนนะฮะ <laughs> ถ้าไม่รักกันจริงไม่ตามเชียร์กันสักขนาดนี้นะครับ นี่เป็นบูธของทางสปอนเซอร์ใจดีของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างยามาฮ่านะครับอยู่กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาตั้งแต่ดิวิชั่น 2 เลยล่ะครับอยู่ด้วยกันยาวๆสำหรับยามาฮ่านะครับ
ประตูนี้โซน B2 B3 B4 โซน B6 เข้าประตูถัดไปนะคะ ประตู 4ค่ะ
ก็แฟนคลับกิเลนผยองชูนิ้วชูมือว่าต้อง3คะแนนนะครับเนื่องจากว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขยับขึ้นไปนำจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว3แต้มก็เป็นสิ่งที่สำคัญของสโมสรกิเลนผยองเพื่อกลับไปยืนอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สองสาม
คู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ
อันนี้ยังหาไม่ได้เลยหนึ่งสองสาม
น่ารักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราหนาแน่นมากๆเกาะกันไปยาวๆให้กำลังใจกันไปยาวๆนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันแต่เนิ่นๆเลยนะครับกลางสัปดาห์นี้นะครับวันพุธที่3พฤษภาคมนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมแข้งเทพนะครับแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนว่างๆก็เรียนเชิญไปให้กำลังใจขุนพล
พูดหน่อยพูดหน่อย
SCG เมืองทอง
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
ยูไนเต็ดของเราเยอะๆนะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับนักเตะกิเลนผยองของเราต้องการกำลังใจมากๆในฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ที่จะบุกไปเยือนทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
วิดีโออ๋อ ชัวร์ โอเคขอบคุณมากบ๊ายบายสาม ชัวร์ไม่ชัวร์ โอเคเรียบร้อย
ไปให้เยอะกว่ากองเชียร์เจ้าถิ่นนะครับไปกดดันนักเตะเจ้าถิ่นกันนะฮะเพื่อให้ขุนพลกิเลนผยองของเราคว้า3คะแนนในเกมกลางสัปดาห์นี้ให้ได้นะครับทีนี้เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเปลี่ยนฝั่งมาฝั่ง W นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบูธกิจกรรมของพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเป็นบริษัทไทยน้ำทิพย์
ไม่มีที่ไหนนะมาทางด้านนี้เลย
และซุ้มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือโตชิบ้านะครับ
แจกฟรีไม่เสียตังค์นะจ๊ะรวมไปถึงน้ำอุ่นนะจ๊ะแจกฟรีง่ายๆค่ะกติกาง่ายๆเดินเข้านะคะ
โตชิบ้าเองก็มีเกมมีกิจกรรมมาให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้เล่นเพื่อแย่งชิงของที่ระลึกนะฮะเป็นเสื้อของโตชิบ้าพร้อมลายเซ็นนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ
ย้ำแจกทุกคนอย่างแน่น เมื่อกี้แจกไป3ตัวแล้วฟังกติกาดีๆนะคะลูกแล้วล้วงไข่พี่ล้วงไข่ดูจากหน้าแล้วล้วงไข่ถ้าทางจะเก่งตอนนี้นะคะ
ใกล้ๆกันก็เป็นเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ
นะคะอย่างรวดเร็ว
แม่พี่น้อยเนี่ยเอาใจ FC หนุ่มๆของสโมสรกิเลนผยองของเรามากๆเลยล่ะครับ ซูมใกล้ได้อีกนะครับพี่น้อย <laughs>
หมดเห็นหมด
เครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับเป็นหนึ่งใน ผู้สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรา มีกิจกรรมมีเกมมาให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้เล่นฆ่าเวลาและใกล้ๆกันนะครับก็เป็นเครื่องดื่มลีโอนะฮะจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ นี่ครับมีเกมมีกิจกรรมแล้วก็มีพริตตี้ PR น่ารักน่ารักนะครับให้หนุ่มๆได้ขอถ่ายรูปด้วยคึกคักมากๆเลยล่ะครับโซนกิจกรรมของสโมสรกิเลนผยองของเรานี่ฮะแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับรักสุขภาพกันมากๆกินชาเขียวกันทั่วหน้าเลย <laughs> ก็เครื่องดื่มลีโอเบียร์สดนะครับแนะนำเลยสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่ชื่นชอบการจิบการชิมเบียร์สดนะครับลีโอเนี่ย แก้วเดียวถึงใจเลยล่ะครับจะทำให้การเชียร์ฟุตบอลสนุกเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ก็ที่สนาม SCG Stadium ของเรามีบูธของเบียร์สดจากเครื่องดื่มลีโอนี่ค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเราจะพาคุณผู้ชม move เข้ามาในร้านขายของที่ระลึกของสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็คึกคักเช่นเคยล่ะครับได้กระแสตอบรับจากบรรดาแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างอบอุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อซ้อมของสโมสรกิเลนผยองของเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับแหมสวยมากๆแอดเองก็ตั้งใจว่าถ้ามีไซส์นะฮะเดี๋ยวจะไปจับจองเป็นเจ้าของเหมือนกันนะครับสำหรับเสื้อซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง หรือเสื้อคอลเลกชันใหม่ๆก็มีครบแล้วนะครับแล้วก็เสื้อของน้องๆตัวเล็กๆคุณหนูๆนะฮะก็มีจำหน่ายแล้วด้วยเช่นกันครับ นอกจากชุดแข่งขันแล้วเสื้อเชิ้ตต่างๆแล้วก็ยังมีของที่ระลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอหมวกพวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์เอาไว้ไปติดรถนะครับ นี่ฮะอย่างที่บอกนะครับมีบูธของเบียร์สดเครื่องดื่มลีโอจำหน่ายให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะฮะลองชิมดูแล้วคุณจะติดใจเชียร์ฟุตบอลสนุกเพิ่มมากขึ้นเลยล่ะครับ นอกจากลีโอแล้วเครื่องดื่มโคคาโคล่าโค้กก็มีซุ้มจำหน่ายทั่วสนาม SCG Stadium เลยนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีหรือว่าเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราต้องการความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายนะฮะก็สามารถ แวะที่บูธกิจกรรมของเครื่องดื่มสปอนเซอร์ได้รวมไปถึงโตชิบ้าด้วยนะครับที่มาจัดกิจกรรมเมื่อเกมการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คราวหน้านะครับที่ SCG Stadium ก็แวะมาเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของสปอนเซอร์ของเราได้นะครับสำหรับแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับนี่ก็ใกล้เวลาเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทุ่มหนึ่งนะครับ บรรยากาศเริ่มมืดลง ก็ดีนะครับเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ร้อนมากๆเลยที่ SCG Stadium มีฟ้าร้องไปด้วยนะฮะนึกว่าแต่ฝนจะตกลงมานึกว่าแต่ว่ากองเชียร์กิเลนผยองจะต้องตากฝนกันแล้วแต่ถึงเวลาแข่งขันจริงๆไม่ตกครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยใครปักตะไคร้เนี่ย <laughs> ก็เลยทำให้เราได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่คับแก้วล่ะครับเนื่องจากว่าสุพรรณบุรี
ครับหนึ่งสองสาม
FC เองนั้นก็มีนักเตะที่ติดทีมชาติไทยอยู่หลายต่อหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาลิวชาปุยแล้วก็พี่ตีสินทวีชัยนั่นเองนะครับ
ไอ้มัวดิ้ง
สำคัญตรงนี้เราก็ยังเปิดจำหน่ายให้ตาม
นี่ครับบรรยากาศ SCG Stadium ของเราคึกคักมากๆเลย
ปกตินะคะ
ก็เป็นหนึ่งในสโมสรในไทยลีกเพียงแค่ไม่กี่สโมสรนะครับที่มีแฟนคลับกิเลนผยองเข้ามาเต็มความจุในทุกๆ ครั้งที่ลงสนามแข่งขันไม่ว่าจะเป็นถ้วยเอเชียหรือว่าถ้วยไทยลีกนะครับโอ้โหได้กระแสตอบรับจากบรรดากองเชียร์อุ่นหนาฝาคั่งมากๆ ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันนะครับวันพุธนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เชื่อว่ากองเชียร์กิเลนผยองของเราน่าจะมากกว่าเจ้าถิ่นหลายเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปให้กำลังใจวันพุธนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ
ยามาฮ่านะคะอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะกับยามาฮ่าเนี่ยอะไรอ่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองนะครับ3เซนเตอร์เนี่ยประกอบไปด้วยเซริโอซานโตสอดิศรพรหมรักและก็สุพรรณทองสงนะครับได้มีโอกาสเจอทีมบ้านเกิดอย่างสุพรรณบุรี FC นะฮะสำหรับสุพรรณทองสงปีกซ้ายนะครับเป็นเชียร์ทรบุญมาทันปีกขวาเป็นพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับพี่ออฟได้รับโอกาสลงสนามแทนที่ทิสดองโดที่ได้พักเพื่อเกมกลางสัปดาห์ในบิ๊กแมตช์พบกับแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแดนกลางประกอบไปด้วยสนุการถิ่นจอมอีโฮ และวัฒนาพลายนุ่มนะครับส่วน เกมรุกนะครับก็เป็นพี่เย็นนะครับมงคลทศไกรนั่นเองนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งซ้ายมือไปขวามือทางจอโทรทัศน์ครับพี่อุ้มนะครับเปิดบอลครอสเข้ามาให้มงคลทศไกรแหม สุพรรณบุรี FC ยังเขี่ยสกัดออกไปได้จังหวะสวนกลับของสุพรรณบุรี FC นะครับแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ยังปิดมุมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ วันนี้ยืนหลัง3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการแทงทะลุผ่านเซนเตอร์ของสโมสรกิเลนผยองของเราก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แหละครับชนะทิพย์สงกสินรับบอลจากวัฒนาพลายนุ่มพลิกยิงเอนะครับติดมือสินทวีชัยวันนี้กองหน้าตัวหลักๆเจ็บหมดเลยนะครับต้องใช้จ่าเย็นมงคลทศไกรเล่นแทนและจ่าเย็นพักบอลจังหวะแรกนะครับแต่บอลมันคลุกคลิกคลุกคลิกไม่มีโอกาสได้ยิงนะฮะหลังจากที่อดิศรพรหมรักมงชงมาให้ ธีรทรบุญมาทันวันนี้เล่นเป็น playmaker เลยละครับเปิดบอลมาทางฝั่งขวาให้กับพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณโยนไปให้มงคลทศไกรมงบอลฉลับฉลับละครับมงไม่เต็มศีรษะสักเท่าไหร่พิทักษ์พงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเติมเกมทางฝั่งขวานี่ฮะพี่อุ้มมาเชื่อมเกมด้วยตัวเองนะครับลองยิงไกลด้วยเท้าซ้ายก็ยังไม่เข้ากรอบ ธีรทรบุญมาทันวางบอลออกทางฝั่งซ้ายให้กับสนุการถิ่นจอมจ่ายให้กับชนาทิพย์สวยมากๆแล้วชนาทิพย์เองเน้นเสาไกลมากไปนิดหนึ่งนะครับบอลเลยหลุดกรอบ เกือบได้ 1-0 แล้วล่ะครับจากการเติมเกมของชนาทิพย์สงกระสินสุพรรณบุรี FC เองนานๆได้มีโอกาสโต้กลับเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะยิงจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ตรงกรอบล่ะครับ หรือมีจังหวะตรงกรอบก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของกวินธรรมสัจจานันท์ปิดมุมเยี่ยมมากๆเป็นการวัดกันระหว่าง2ผู้รักษาประตูทีมชาติเลยนะครับสินทวีชัยกับกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยสินทวีชัยก็ปัดบอลลูกเตะมุมของธีรทรบุญมาทันออกหลังไปได้นะฮะเมื่อสักครู่พี่อุ้มแอบลักไก่ยิงเลยนะครับ สนุการถิ่นจอมครับแต่งมีโอกาสได้ยิงไกลนะครับนี่เป็นจอมยิงไกลคนหนึ่งเลยนะฮะวันนี้ได้รับโอกาสลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงก็ยิงหลุดกรอบออกไปจบครึ่งเวลาแรกครับเป็นเกมที่สนุกพอสมควรเลยนะครับสโมสรกิเลนผยองของเรายังเสมอกับสุพรรณบุรี FC อยู่0-0นะครับต้องไปแก้เกมกันมาในครึ่งหลังเนื่องจากว่ากองหน้าเจ็บหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหล่ามิดฟิลด์ต้องพยายามสร้างสรรค์เกมและหาโอกาสจบสกอร์ให้ได้เริ่มครึ่งหลังมานะครับสุพรรณบุรี FC มีโอกาสได้ทักทายก่อนนะครับแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยฮะ ไว้ใจได้เสมอเลยล่ะครับ มงคลทศกัยครับทำชิ่งกับสนุกกลานแล้วพิทักษ์พงศ์กุศวรรณจะชิปข้ามตัวสินทวีชัยก็ ยากหน่อยละครับเพราะว่าพี่ตีเองปิดมุมได้เยี่ยม เถียทรบุญมาทันครับทำชิ่งกับสนุกกลานเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายลองยิงเสาแรกแล้วครับแม่เข้าข้างตะข่ายนิดเดียววันนี้พี่อุ้มพยายามมากๆเลยนะครับในการสร้างสรรค์เกมหลังจากนั้นนะครับโค้ชบานทศตวรรณศรีปานก็เปลี่ยน กัปตันทีมธีรศิลป์แดงดาลงมาเล่นแทนสนุกการถิ่นจอมนะครับ แล้วเกมก็ดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับชนาธิปสงกระสินได้ยิงไกลระยะ40หลาไม่ตรงกรอบ แล้วก็เปลี่ยนอีกคนหนึ่งแล้วครับพิทักษ์พงศ์กุศวรรณออกแล้วก็เติมทิสตองโดลงมาเป็นปีกขวานะครับ เปลี่ยน2ผู้เล่นเห็นผลทันทีนะครับธีรทรบุญมาทันแทงทะลุช่องให้กับทิสตองโดลองยิงเสาแรกดูสินทวีชัยปิดมุมได้เยี่ยม ธีรทรบุญมาทันนะครับได้เตะมุมวางไปเสาไกลธีรศิลป์โขกเข้ามาแล้วมงคลได้โมงอีกครั้งหนึ่ง แม่สุพรรณบุรียังเคลียร์ออกมาได้นะครับ ลูกตั้งเตะนะครับธีรทรวางขึ้นหน้าสุพรรณได้มีโอกาสทิ้งตัววันเล่ แต่พี่แกเป็นกองหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสยิงเนี่ยก็ยากสักนิดหนึ่งแหละครับมีคนหนุนหน่อยๆมงคลทศกัยโหม่งบอลชงให้กับทิสตองโดตัดสินใจวอลเล่ด้วยขวาทันทีเลยนะครับเพราะว่าทีมต้องการประตูมากๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสต้องพยายามจบสกอร์ให้ได้เฉียทอนครับกระชากหลุดเส้นหลังมาแล้วครอสไปเสาไกลมงคลทศไกรโหม่งไม่ถนัดมีผู้เล่นของสุพรรณบุรี FC เบียดอยู่นะครับแต่แกก็พยายามเต็มที่แหละครับสำหรับจ่ายเย็นธีรศิลป์แดงดาครับเอาบอลขึ้นมาแล้วทำชิ่งกับทิสตองโดโอ้โหแตะหลบสวยมากๆแล้วชิปข้ามตัวสินทวีชัยเข้าไปสวยงามมากๆสำหรับกัปตันทีมธีรศิลป์แดงดานะครับโอ้โหแกปั้นเองชงเองเลยนะครับสำหรับธีรศิลป์ สวยงามตั้งแต่จังหวะแตะหลบวสันต์แล้วนะครับนี่ฮะ ทำชิ่งกับทิสซองโดแล้วดูดบอลลงที่เท้าซ้ายแล้ว เท้าขวาเกี่ยวแตะหลบวสันต์และชิปข้ามสินทวีชัย แม่ แกเล่นเหมือนกับว่าเป็นนักเตะต่างชาติเลยนะครับ <laughs> สำหรับเทพมุ้ยโอ้โหคิดเร็วทำเร็วมากๆเลยล่ะครับ ปั้นขึ้นมาเองแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยตัวเองเลยนะครับทำให้สโมสรกิเลนผยองของเราขึ้นนำสุพรรณบุรี FC จากเกมที่อึดอัดได้สำเร็จแล้วครับ1-0 เป็นประตูที่101ของธีรศิลป์แดงดาแล้วนะครับ ขึ้นมาทาบสถิติเป็นนักเตะคนที่3ในไทยลีกนะครับที่ทำประตูได้ สูงสุดนะครับแต่ก็ยังห่างจากเคลตันซินวาแล้วก็พิภพอ่อนโมอยู่พอสมควรแต่คาดว่าในฤดูกาลนี้ ธีรศิลป์แดงดาอาจจะทำลายสถิติของทั้งคู่ได้นะครับ สุพรรณบุรีเองก็พยายามที่จะเอาประตูตีเสมอนะครับฟรีคิกของ ชาลิวชะปุยก็ไม่ตรงกรอบหลังจากนั้นพีรพัฒน์โนชยาลงมาเล่นแทนวัฒนาพลายนุ่มนะครับในช่วง15นาทีท้ายเกม ธีรทรบุญมาทันปั่นฟรีคิกมองจากเหลี่ยมนี้ใกล้เคียงนะครับฉลับออกหลังไป และลูกเปิดของสุพรรณบุรี FC จากสินทวีชัยเนี่ยมีโอกาสเช่นกันนะครับแต่ว่าแนวรุกของทีมสุพรรณบุรีเนี่ยก็ยิงทิ้งยิงขว้างกันหมดเลยหลังจากนั้นนะครับชนาธิปสงกระสินทำชิ่งกับธีรศิลป์แดงดาและมีโอกาสได้จบสกอร์ครับยิงฉลับแต่กลายเป็นดีครับให้ SCG เมืองทองแต่ขึ้นนำสุพรรณบุรี FC 2-0แล้วครับ ชนาธิปต้องการจะยิงเสาไกลนะครับแต่ว่าไปฉลับแนวรับของสุพรรณบุรี FC ก็เลยกลายเป็นประตูแบบมีโชคช่วยนิดๆของชนาธิปสงกระสินนะฮะวันนี้แกก็ช่วยทีมเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับชนาธิปพยายามจะพลิกเกมปั้นเกมแล้วก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่าช่วงครึ่งเวลาแรก เราไม่มีกองหน้านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วชนาธิปก็ต้องทำงานหนักละครับ และครึ่งหลังนะครับการทำงานหนักของชนาธิปสงกระสินก็ได้ผลตอบรับที่คุ้มค่าเจ้าตัวก็มีสกอร์สำหรับตัวเองแล้วล่ะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำสุพรรณบุรี FC 2-0ในช่วงท้ายเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับความขยันของชนาธิปสงกระสินอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแทงออกทางฝั่งขวาให้กับทิสซองโดแล้วแต่เองวิ่งมารับบอลจากธีรทรนะฮะพยายามจะจ่ายเข้ากลางนะครับแต่ว่าบอลเป็นใจครับไปฉลับแนวรับสุพรรณบุรี FC เปลี่ยนทางเข้าประตูไป SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำสุพรรณบุรี FC 3-0นะครับจังหวะนี้น่าจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของมาเชโล โรดิโกนะครับ แต่ก็เป็นความขยันของชนาธิปสงกระสินด้วยส่วนหนึ่งละครับนำมาซึ่งประตู 3-0 นะฮะ วันนี้เจ้าตัวโดดเด่นมากๆสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับ เป็นอีกหนึ่ง choice ของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาเลยนะครับยามที่กองหน้าเจ็บ นะฮะผู้เล่นแนวมิดฟิลด์นี่ทำหน้าที่กันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ และช่วงท้ายเกมนะครับ มงคลทศกายครับ รับบอลทางฝั่งขวานะครับแหมการเล่น 90 นาทีนี่พลังเหลือเฟือเลยล่ะครับเลี้ยงจี้แล้วพยายามจะยิงชิปข้ามตัวสินทวีชัย <laughs> ก็ไม่ตรงกรอบล่ะครับแต่วันนี้แกพยายามเต็มที่แล้วนะครับสำหรับโอกาสที่ได้ลงสนามสำหรับจ่าเย็นมงคลทศกายไม่ใช่กองหน้ามืออาชีพด้วยนะครับแกก็พยายามเต็มที่ในการสร้างสรรค์เกมแล้วก็ทำลายเกมคู่ต่อสู้นะครับจบเกมการแข่งขันนะครับ SCG Muangthong United เอาชนะสุพรรณบุรี FC ไปได้3-0 กลับไปยืนตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับคุณผู้ชมเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับสโมสรกิเลนผยองของเราได้มีโอกาสต้อนรับน้องๆจากสถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดนะครับบ้านภูมิเวศนะฮะน้องๆได้โอกาสได้มีโอกาสมาเรียนรู้คลินิกจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดเยี่ยมชม SCG Stadium และมีโอกาสได้ชมฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์แบบ ringside อย่างที่เห็นนะฮะมาทีเดียวได้ชม3ประตูเลยนะครับสำหรับน้องๆบ้านภูมิเวศนะฮะ สุดท้ายนะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักทั้งหมดด้วยนะครับมาเต็มความจุ SCG Stadium และก็ช่วยให้สโมสรกิเลนผยองของเราคว้า3คะแนนที่สำคัญเอาไว้ได้ยังไงแล้ววันพุธนี้ก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจที่ธรรมศาสตร์รังสิตกันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อที่สโมสรกิเลนผยองของเราจะได้รักษาตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกไว้ได้อีก1สัปดาห์ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอบคุณพลังเสียงจากผู้เล่นหมายเลข12พวกคุณทรงคุณค่ามากๆขอบคุณนะครับที่ทุกคนเลือกเชียร์และเลือก support สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ